สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับ ซุมื้อนี้เพิ่นเว้าภาษาอังกฤษ
อ่าฮะ
เอฟ ซี คณะรัตนศิลป์อินตาไทยราชสุขุสุคนนะครับวันนี้ ผมสินำภาพพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนๆทุกท่าน มาพบกับทีมตลกรัตนศิลป์อินตาไทยราชแต่ว่าที่สำคัญไปกว่านั้นจากที่โพสต์ไปบางคนก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเฮาอ่าได้มีตลก ชั้น ระดับอาจารย์ก็ว่าได้นะมาเสริมทัพรัตนศิลป์อินตาไทยราชบอกไปน้ำสะอึกไปพร้อมกับยาว่ากันนะพี่น้องมีปัญหา เกี่ยวกับอันระบบทางเดินหายใจ บานี้ อ่าได้มาเสริมทัพ ทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อนี้กสินำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาพบกับ บุคลากรคนสำคัญหรือตลกคนสำคัญรุ่นอาจารย์ตลกนะครับพบกับ ยายโส หรือ พ่อใหญ่ซ่าพ่อใหญ่เศร้าผีบ้าเชิญครับพี่น้อง
สวัสดีครับผมอันเขาเอิ่นพ่อใหญ่เศร้าแล้วครับแต่ว่าผมบ่ทันมีแฟนคลับหรอกผมขับมาเองมื้อเช้านี่ก็ได้
คนละครับ
ก็สิ
โอ้ยเนาะ
ก็สิ ว่าใส่หาเอาทางพี่อะไรจังได๋ก็ ฝากตัวนี้เด้อครับก็ว่าสิฝากเนื้อกับย่านหมูลาบกินผมสิฝากแต่ตัวเดียว <laughs> มื้อหน้าจังสิฝากเนื้อก็ฝากตัวดอกมื้อนี้ฝากตัวซะก่อนครับมื้อนี้ก็อาศัยไผเพิ่นเพิ่นอาศัยบุญบารมีเพิ่นพี่น้องกับไผกำลังใจในเด้อครับให้มันดีไปหน้าแน่ถือว่าสนับสนุนผมนำแน่ครับซื้อพ่อใหญ่เศร้าครับอยู่ใน
เออ มาตั้ง
Facebook ก็ได้เขาเอิ้นว่าไปกับพ่อใหญ่เศร้านี่แหละครับแต่ว่าผมเอาผีบ้าใส่ใต้ซื่อๆเพราะว่ามันเฮ็ดคือผีบ้า
บอบออันพี่บาที่จริงเราก็มาทางหลักเด้ทางหน้าเลย
มันเป็นอดีตที่จริงข่อยเศร้าแล้ว
คือกินยาต่อเนื่องอยู่เนาะ
<laughs> หมอให้ยามาต่อเนื่องแล้วเดี๋ยวนี้เศร้าแล้ว
อย่า อย่าตัวหมอได้หมอหูได้
มัน มันเป็นอดีต
หมอรู้หมอเห็นหมอเรียนมาเด้
เออยากับเพิ่นเบิดว่าก็เหลืออยู่แต่ความเศร้าแล้วก็เลยเศร้าเกี่ยว
เอ อ
<laughs>
<laughs> พ้อกันพี่น้องกับพ่อใหญ่เศร้าอยู่บนเวทีรัตนศิลป์อินอินตาไทยราชปีนี้สังกัดแน่นอน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับผม
ปีหน้าน้ำเนี่ย
ปีหน้าพร้อม
เออแมนครับผม
และปีต่อๆไป
ต่อต่อไปครับ
ก็ยังสิอยู่รัตนศิลป์อินตาไทยราชผมอยากถามอาจารย์เศร้า
ครับผม
นะครับว่าเป็นอย่างจังอยากสิมาสังกัดกับรัตนศิลป์อินตาไทยราชซึ่งตัวเองก็มีงานหลักงานประจำอยู่นี่คนเฮามันต้องคิดคิดหลายอยู่ได้ก่อนกว่าจะมา มาเฮ็ดงานอีกอีกอย่างหนึ่ง
ตะกี้ผมเป็นคนมักม่วนว่าตะกี้เราปัจจุบันเนี่ยก็มักม่วนอยู่บัดเนี่ย
ครับ
ผมก็เบิ่งหมอลำมักเบิ่งหมอลำแต่ว่ามีครั้งหนึ่งเคยมา มายามเพิ่นมาสัมภาษณ์เพิ่นเก็บข้อมูลเฮ็ดวิจัยนี่ล่ะปรากฏว่ามาพ้อยายสำมาพ้อยายเอ็นเพิ่นละเป็นกันเองกับผมหลายเพิ่นดีกับผมหลายผมเลยรู้สึกว่า เทื่อแรกเลยอันนี้บ่แม่นเว้าเอาหน้าว่าบ่แม่นอันนั้นดัดจริตเด้คือจังว่ารู้สึกว่าเพิ่นเพิ่นเอ็น
ตอแหลซื่อ
<laughs> เจ้าเขียวออกคักหลายเจ้าให้ข่อยอ่านได้ไว้เด้
ๆเออ เออ
รู้สึกว่าเอ๊ะมันคือจังอบอุ่นเพิ่นคือนี่แท้ก็เลย ผูกพันอยู่กับวงนี้ตลอดเบิ่งกับเบิ่งในคลิปได้หยังกับเบิ่งในวงนี้ตลอดคิดว่า
อืม
สักมื้อนึงก็มีโอกาสที่ขอไป
อืม
เพิ่งใบบุญเพิ่นก็น่าขอส่วนโฮมใต้ค่าบ้านเพิ่นก็น่าว่าซั่นบาดได้โอกาสดี รวบรวมความกล้าก็เลยทักหา
เออ
ให้ไปอยู่นำแน่
ครับ
เพิ่นก็เมตตาสงสารเพิ่นว่ามาเลยว่าซั่นผมก็ สองทุ่มแล้วเพิ่นบอกขับรถมารุ่นแล้ว
เพิ่นไหน
เพิ่นนี่แล้ว
<laughs> พี่น้องจังสี่ครับจังจังผมนี่ก็เคยร่วมงานกับอาจารย์
ครับ
สมัยอยู่มศตะเกียอาจารย์
เคยอยู่ร่วมกันเรียนกัน
เออเล่ากับเล่ากับเป็นโฆษก
ครับ
แล้วเปิดโตผมนี่ไปล่ำสิ่งเออผมล่างก็ไปล่ำสิ่งนี่แล้วเปิดโตพบกับพระเอกหนุ่มหล่อหน้ามนเสียงดีนิสัยบ่ดีเราก็กินยาผสูบต่อไปนี้พ่อกับพี่น้องเชิญพี่น้องพบกับบักคิงปะนะ
วงโปงล่างวงโปงล่าง เออ เออ
ปัจจิวาเออนะครับเพิ่นกะอ่าได้มีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกันแล้วก็
เออ เออ ครับ
สร้างสรรค์นะครับ
ตื่นเต้นหลายตื่นเต้นครับ
รัตนศิลป์อินตาเนี่ยล่ะเราตื่นเต้นอะไรเอาเต้นเต้นเลยเต้นขึ้นเต้นเลย
ตื่นเต้น บ่กลางเต้นไว้เราไปตื่นนะ
เออกลางเต้นไปเลยเต้น <laughs> บานนี่สิแม่เรารวมสร้างผลงานฝากพญาเศร้าเลยกับพี่กับน้อง
โอ้ยฝากเด้อฝากเด้อครับผม
นะครับ อันเรื่องตลกนี่มุกตลกเพิ่นหลายเพิ่นเป็นคนมีมุกฝังมุก
บ่หลายดอกจื้อเอาน้ำยายเอ็นจื้อเอาน้ำยายสำ
เพิ่นเป็นคนเพิ่นเป็นคนฝังมุกบ่ฝังมุกลงในตัวนี่ไหม
โอ้ว่าเป็นฝังใจดันตลก
นั่นไหนอู้ นั่นติ
เอาเดี๋ยว ฝังลูกบ่บ่บ่เฮ็ดให้ดีขึ้นเลยต้องฝังลูกแก้วนั่นแหละรุ่นนี้
นะครับวันนี้ต่อไปนี้ก็สิได้มามาซ้อมกับทีมงานรัตนศิลป์อินตาราจนจนกว่าจะฮอดมือเปิดวง
เออ ครับผม
แล้วก็อยู่ร่วมกันไปเรื่อยๆตลอดจนกว่าเขาสิสร้างกัน
ครับโอ้โหบอสั่งเด้อนี่เด้อ
ว่าสร้างไงเนาะเออบัดที่นี่เป็นอย่างผมอยากรู้ว่า
ครับ
เมื่อคืนนี่ เขามาเว้าครับ พ่อกับแม่กับแม่ครู่เจ้าเวลาแล้วพ่อครู่บุญถือแล้วพี่ใหญ่สุริยาแล้วแล้วก็ทีมบริหาร
ครับ ครับ
รู้สึกจังไหนครับจากที่อยู่ข้างนอกเขาคิดว่าเพิ่นต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้พอเขาได้เขามามาคุยมาสัมผัสได้มาฝากเนื้อฝากตัวแล้วความรู้สึกแรกที่ที่ได้
เทื่อแรกเนี่ยเอาอีหลีเลยรู้สึกขนลุกจนเลยไปขี่ออกจังเศร้า
อันนั้นปวดขี้โอ้ยน้อง
ประทับใจหลายในความเมตตาแม่แล้วเข้ามาแล้วก็โอ้นี่บอกอาจารย์ว่าสิมาอยู่นำไอ้สุริยะแล้วก็มาเว้าเนาะเจ้านำคุณพ่อเพิ่นก็ย่างมาเพิ่นก็มาให้ความเป็นกันเองเพิ่นก็ว่าโอ้ยแนะนำในเด้ออาจารย์เบิ่งความถ่อมตนเบิ่งความอันนั้นเพิ่นได้ขนาดเพิ่นเป็นลำเนี่ยอาจารย์ปรึกษาในหมอลำควรสิไปในทิศทางใดซั่นเพิ่นแฮงเป็นหมอลำเพิ่นแฮงสิฮู้ทิศทางเจ้าของแต่เพิ่นก็ให้เกียรติเฮาในเมื่อเพิ่นให้เกียรติเฮานี่มันก็รู้สึก มันให้ก็อบอุ่นนั่นแหม
อืม
มันซ้ำห่มผ้าแล้วฟิงไฟเดือนห้าพุ่นเด้
เออเจ้าอย่าหายอายโอ้ย
เออบ่คันได้ให้อยู่อย่าเฝ้าเออแฮงอบอุ่นเข้าไปตื้นตันเข้าไปอีกนะครับก็รู้สึกว่า
เออบอก
ประทับใจล่ะเว้าเว้าหยังบ่ได้หลายกว่านี้ก็คำว่าประทับใจอย่างอย่างพิเศษ
บอกมันมันสิ มันสิให้
ก็บ่ให้ไผเราข่อยคนขี้ที่
เอาคนละให้โอ้ยเนาะ ให้ไม่ไม่ม่วนก็ไม่มาไล่
เออข่อยก็บ่ไปให้ให้ง่ายๆเด้
เจ้านี่ผมเบิ่งจากคลิปอันนี้อันอันนี้คือความประทับใจที่เด็ก
คลิปในสายใน Facebook บ่
เก้าบอกว่าไปเดี๋ยวสิมาเป่าสองเรื่องส้นกันอันนี้คือความประทับใจที่อาจารย์เศร้าอาจารย์สมคิดเนี่ยเราได้รับจากรัตนศิลป์อินตาเทราที่แท้จริงแล้วก็ผมหูอยู่อย่างนึงที่อาจารย์เศร้าอยากมาเนี่ยเพราะว่าอยากมาอยู่วงหมอลำที่
อืม แม่นครับครับ
มันเป็นวงหมอลำอีหลี
แม่นอันนี้ว่าอันนี้ว่าตอนไหนว่าตอนไหน
ถูกบ่ครับ เออ
รัตนศิลป์คือรัตนศิลป์รัตนศิลป์สิบ่เปลี่ยนตัวเองออกไปอย่างอื่นสิบ่เป็นอย่างอื่นสิเป็นรัตนศิลป์เท่านั้น
แม่นบ่ครับ
มันก็คือเพชรก็คือเพชรนั่นแหละเพชรก็คือเพชรจะไม่มีวัน
ยังรักษาความเป็นหมอลำ
เสียอะไรในประเทศก็เป็นเพชร
อ่าอาจารย์เห็นเฮาสอบลำไปครับเมื่อคืน
เห็นเห็นเห็น
คัดเน้นเป็นเน้นบ่ครับ
คัดเน้นเป็นเน้นแต่คุณภาพก็ยัง ยังคือเก่า
ครับผม
ซึ่งหาได้ยากที่มาล้ำรุ่นใหม่สิเฮ็ดให้คุณภาพเท่าเทียบพอคู่เมคู่ในรุ่นเก่าเนี่ยหาได้ยากแต่เดี๋ยวความฝึกความอะไรล่ะเคี่ยวเข็นเอาบุคลากรในทีมงานเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้ ทุกคนพอทุกคนเข้ามาเนี่ยมาสวมชุดเป็นรัตนศิลป์
ครับ
มาสวมวิญญาณความเป็นรัตนศิลป์ผมว่านี่คือเก่าอยู่เนาะ
ครับ
แม่นสิผ่านไปจักปีกลับมาก็ยัง โอ้รัตนศิลป์ยังยิ่งยังยิ่งใหญ่เสมออยู่บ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 ่ได้บ่ได้ฉีกออก
อันนี้อันนี้ขั้นเฮาสิตัวแฟนคลับเฮากับตัวบ่เป็นเฮาเฮาตัววงนี้ตัวแฟนคลับบ่บ่เป็นเฮาบ่ได้ว่าวงอื่นตัว
บ่ ครับ บ่บ่ได้ว่า
วงอื่นเพิ่นก็มีดีของเพิ่นเป็นอีกแบบนึงแต่ว่า
ครับ
<coughs> เฮาสิได้อ่าเว้าในมุมของรัตนศิลป์อินตาธิราชคือ เฮามั่นใจในการ ในการแสดงลำเรื่องต่อ ต่อก่อนทำนองขอนแก่นอ่าในทางสามารถพบอินตาของเฮา
แม่น
เฮาคิดว่าเฮาเขียวเฮาเข็นเฮาขันเฮาคักอันนี้เฮาสิบ่เคยลืมนะครับ อ่าเฮาอ่าทางทางด้านอ่าทางด้านคอนเสิร์ตทางด้านคอนเสิร์ตนี่เฮากะมีครูสอนบัลเล่
ครับ ใช่
จบบัลเล่จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
อืมอืมอืม
ครูสอนโชว์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามกับเป็นทีมงานเดียวๆกันนี่แหละที่มาพ้อกันอยู่เนี่ย
ครับที่ สายสายเลือดสายเลือดสายเลือดเดียวกันที่
สายเลือดเดียวกันแล้วก็เคยเคยร่วมกันมาจังซี่นะครับมันก็เลยเป็นการเว้าใจเว้าให้กันรู้เรื่องแล้วครับผลงานออกมาก็ดีแล้วที่สำคัญรัตนศิลป์เนี่ย
ครับ อืม เก่า
เออเก่าเก่าเนี่ยมันเก่าลูกสู้วงหลายวงอยู่
บ่ คันว่าสำคัญว่า
หมายหมาย ครับสำคัญไม่สำคัญ
<laughs>
หมายถึงว่า อ่าความเป็นรัตนศิลป์นี่ด้วยที่ว่าเพิ่นอยู่กับ เพิ่นอยู่กับการไหว้พระ
อืมอืม
ทำบุญทำมาจังซี่นะครับ ผมเคยบอกเพิ่นเด้ <coughs> ผมบอกว่าสื่อทุกวันนี้เนี่ยคนคนอยากรับมุมดีๆต้องลองเฟกเบิ่ง
อืม อืม
ไม่ใช่เฟกหรอกคือ
ประดิษฐ์
ประดิษฐ์ประดิษฐ์เรามีอยู่แล้วแหละแต่เราประดิษฐ์โฆษณาเกินจริงก็ว่าได้
ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ อ่า อ่า เออเออเออ
อ่ะคนชอบแบบนั้นพอฟังแบบนั้นแหละเขาสิโอ้เชื่อเลย
อืม
เชื่อเชื่อเลยกับสิ่งที่เห็นนะมันคือทฤษฎีเข็มฉีดยาของ mass communication
แต่
แต่บอกครับ
อืม
ผมซ้อมบทไปแล้วนี่บอกแบบนี้แบบนี้เด้ออาย
เพื่อเฟก
เพื่อเฟกพ่อเบาแล้วได้แล้วก็บอกความเป็นจริงแล้วก็ได้คิดขากันไว้
เออ
สรุปแล้วคนเรื่องผมว่าอ๋ออ๋อถ้าถ้าจะมาเอาความเฟกจากเราเนี่ย
ไม่มี
ยากอยู่
อืม
อืมแต่ว่าถ้าจะเอาคุณภาพหรือความเป็นจริงองค์ประกอบองค์ร่วมครับเทิงโชว์เทิงตลกเทิง
เนี่ยมัน มันเห็นมันเห็นให้เห็นว่า อ่าบ่ได้ซื่อสัตย์แต่เฉพาะกับอ่าแฟนๆซื่อสัตย์กับตัวเองนำเด้ขนาดให้เฟกแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็บ่เอา
ถูกครับ เพิ่นกับบ่เฟก
ว่ามันเสนอความเป็นจริงที่เป็นความจริงที่เป็นความจริงเท่านั้น
ครับ
ครับ
อา <coughs> อาจารย์เดี๋ยวเบิ่งได้ฟังทัศนทัศนคติของของเจ้าของวงแล้ว ถ้าถ้าว่าผู้บริหารเนี่ยมันร่วมถึงที่ไม่ใช่เจ้าของวงอย่างผมเนี่ย
ครับ
เอ่ออันนี้บ่บ่บอกถึงอันนี้หมายถึงว่าทัศนคติของเจ้าของวงผู้เพิ่นลงทุนผู้เพิ่นจ่ายเงินเนี่ย อ้ายอาจารย์ได้ฟังแล้วเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าจังไดแต่เพิ่นมาเฟกเนี่ยเพิ่นเสียได้บ่
บ่ได้เพราะว่าเพิ่น เพิ่นสิเอาแต่ของจริงเท่านั้นจริงแต่เมื่อวานเพิ่นกินบักแตงกินก็กินแต่บักแตงจริง
ครับ โอ้ยคนละแตงบักแตงโง่เพิ่นก็กินอยู่
บ่เพิ่นมักจะจริงเท่านั้นเพิ่นสิบ่เอาเฟกหรือสิบ่เอาอีหยังที่มันที่ที่บ่เป็นตัวตนของเพิ่นเข้ามาใส่เลยบ่ผสม
บาดนี้ ผู้ที่เสพสื่อเนี่ย เพิ่นจะไปเปรียบเทียบกับสื่อวงอื่นๆแล้วก็สิมาลุ่มด่าเพิ่นก็เสยอยู่ด่าก็ด่าเพิ่นก็เสย
เปรียบบ่ได้ขนาดข่อยรอกับเจ้าก็ยังบ่ทันเปรียบใจเจ้าจักเทื่ออยู่
มันมันนี่แม่นอายเอ้ย
สิไปเปรียบกันจังได๋คนละคน
เอามาคัดตีกันจักหน่อยสักวัน เออ
เออสิไปเปรียบจังได๋เนาะคนเฮามันบ่คือกัน
แม่นบ่ครับ
แม่น
มักบ่คือกันคนมักบ่คือกัน
ว่ามาคือกันมักบ่คือกัน
คือจะเจ้าภาพเพิ่นมาจ้างเฮาอยู่นี่ล่ะทุกมื้ออาเจ้าภาพเขามานำทุกมื้อ มันก็เฮาก็ฮู้ว่าผู้เพิ่นมานั่งลงข้อยอยากฟังลำข้อยอยากเบิ่งความเป็นรัตนศิลป์
นั่น คือคือเขา คนเบิ่งเนี่ยเขามีประสบการณ์การชมเนาะ
ครับ
ก่อนเขาสิตัดสินใจจ้างเนี่ยเขารู้แล้วเขาคิดแล้วคิดอีกเพราะว่ามันผ่านประมวลการการประมวลความคิดโดยชาวบ้านหลายๆคนก่อนเขาสิตัดสินใจจ้างหมอลำสักวงหนึ่งเขาวิเคราะห์กันแล้วก่อนเขาสิจบเงินลงมาเช่นคันจ้างรัตนศิลป์นี่คือจ้างของแท้จ้างฟังหมอลำเอาเป็นเรื่องเป็นเล่าเบิ่งความเป็นขอนแก่นอีหลีหมอลำขอนแก่นอีหลีเขาวิเคราะห์แล้วเพราะฉะนั้นอ่า
อ่า ครับ โชว์ ดูการเต้นของแดนเซอร์ไฟระบบ แบบว่า เรียบหรู
แม่น
ดูดูสบายเพิ่มความอลังการขึ้นมา
ใช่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 
อ่าแล้วก็เบิ่งหมอลำเรื่องที่เป็นคุณภาพเบิ่งตลกที่ได้หัว
ครับ
เบิ่งหมอลำเรื่องที่เป็นคุณภาพไปหอดสอดแจ้งจังปาง
ครับ
องค์ประกอบคุณภาพองค์รวมมันได้เพิ่นก็เลยจังจ้า
แม่น ครับยังเฉพาะแต่ละปีพัฒนาปีนี้แห่งคักกว่าเก่าอีกตามที่ยังล้อๆเบิ่งนี่เห็นเห็นคุณภาพเพิ่นขยับขึ้นมาเอ่อจากมาตรฐานเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยขยับขึ้นมาหลายอันนี้เป็นที่น่า
ครับ
ผมว่าเป็นที่น่าภูมิใจแทนพ่อแม่เจ้าภาพพี่น้องเจ้าภาพที่ตัดสินใจว่าสิจ้างหรือจ้างไว้แล้วก็ตาม รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนคุณภาพครับแก้วได้ทุกเม็ดทุกหน่วยแน่นอน
วงมื้อใดครับ
เอ้ยเปิดวง
เปิดวงวันที่
สิบสองตุลาคม แล้วก็ ซื้อบัตรหน้างานนี่ร้อยยี่สิบบาทร้อยยี่สิบแต่แต่ถ้าผู้ใดมาเบิ่งบ่ได้เพิ่นอยู่เมืองนอกติดภารกิจ
ร้อยยี่สิบอืมถืออยู่ถืออยู่ สามารถ
อยากนอนเปิดแอร์เย็นๆเบิ่งอยู่เฮือนสามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดได้ถ้าซื้อวันนี้ลดราคาจากร้อยยี่สิบเหลือหนึ่งร้อยซาวหนึ่งร้อยซาวหนึ่งร้อยซาวเท่านั้นพี่น้อง
โอ้คือรถหลายถึง
อุ้ยลดลดเป็นลด
ถือว่าสมน้ำหนาคุณคักอยู่ได้นี่
โอ้ยสมหนาๆคุณเลยคุณซื้อเข้ามา
สมนาคุณสมนาคุณ
เออสมนาคุณ
มันมีแบบนี้ด้วยแบบ
ครับ